สวัสดีครับคุณผู้ชม ร้านเด็ดประเทศไทยวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับธุรกิจที่เริ่มต้นขึ้นจากความชอบส่วนตัว และพยายามพัฒนาสินค้าเพื่อตอบโจทย์ของสาวเอเชีย จนทำให้ธุรกิจของตัวเองประสบความสำเร็จ และเป็นที่รู้จักในหมู่สาวๆกับแบรนด์ Sweet Palette ที่ผลิตและจำหน่ายรองเท้าและกระเป๋าสำหรับผู้หญิงไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ร้านเด็ดประเทศไทยครับวันนี้นะฮะอุ่นพาคุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับ เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม อี หนึ่งครับที่น่าสนใจมาก สาวๆห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้อุ่นพามาพบกับธุรกิจขายรองเท้านั่นเองนะครับ บอกเลยว่าเริ่มต้นตั้งแต่ความชอบนะครับ เปลี่ยนมาเป็นธุรกิจที่ใหญ่โตมากๆ กับร้านขายรองเท้าที่ชื่อว่า Sweet Palette ด้านในรองเท้าจะสวยขนาดไหน ตามอุ่นมาเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้าของธุรกิจนะครับ คนสวยทั้งสองคนนะครับ สวัสดีพี่นัทและพี่ปุ๊กครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
พี่สองคนนี่เป็นเรียกว่าเพื่อนกันใช่ไหม
พี่น้องค่ะ
พี่น้องค่ะ
พี่น้องกันเลย พี่น้องแท้
พี่น้อง
แท้ค่ะ
แท้ๆค่ะ
ๆเริ่มต้นธุรกิจได้ยังไงครับ เปิดร้านขายรองเท้า Sweet Palette
การที่เราสองคนนะคะชอบรองเท้ามาก
อืม
เรียกว่าคลั่งไคล้เลยก็ได้ค่ะ
ครับ
ก็คือถ้าเห็นรองเท้าสวยๆปุ๊บซื้อทันทีชวนกันซื้อ
ซึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมของสาวๆนะส่วนใหญ่ก็จะชอบรองเท้า
ของใช่ผู้หญิงปกติพอเราซื้อรองเท้าเงี้ยซื้อมาปุ๊บสวยนะแต่ใส่ไม่สบายเราก็เลยมานั่งคิดกันว่าเออทำไมเราไม่ทำรองเท้าที่ทั้งทรงสวยแล้วก็ใส่สบายด้วยอะไรเงี้ยคิดว่าถ้าเราชอบผู้หญิงคนอื่นก็น่าจะชอบเหมือนกัน
ครับ อืม ใส่สบายด้วยอืม อ๋อแล้วทำไมถึงชื่อว่า
ใช่
Sweet Palette นะครับ
นะ
Sweet เนี่ยมันเปรียบเหมือนผู้หญิงมันมีความหวานมีอะไรเงี้ยส่วน
อืม ครับ
Palette เนี่ยมันเป็นเหมือนจานสี
ทีนี้พอเปิดร้านปุ๊บพี่เอาแบบทักษะการพลงผลิตดีทรงดีไซน์แบบนี้ไปเอาความรู้พวกนี้มาจากไหนอะพี่
เมื่อก่อนเนี่ยที่บ้านอ่ะอากงอ่ะเป็นช่างทำรองเท้า
ครับ
เป็นช่างทำรองเท้าเลย
อ๋อ
คือเราก็จะแบบคลุกคลีมาตั้งแต่เด็กๆ
ครับ
คือเห็นขั้นตอนวิธีการทำว่าขึ้นรองเท้าทำยังไงหนังเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
อืม
ได้จากตรงนั้น
อืม อ๋อเรียกว่าอยู่ในสายเลือดมาบ้างจากอากง
ใช่
นะครับทีนี้
บ้าง
Sweet Palette เนี่ยพวกวัสดุพวกหนังต่างๆ นี่มันมันคือมาจากไหน
อืม
หนังแกะ
หนังแกะ
หนังแกะใช
ที่เราเห็นตรงนี้คือห่นังแกะเลย
แกะค่ะ
ใช
ด้านในก็หนัง่แกะค่ะ
ด้านในก็หนังแกะ
ใช่
การเป็นหนังแกะมันมันมันดีอย่างไรอะครับ
คุณสมบัติของหนังแกะคือมันจะนุ่ม
อืม นุ่ม
ใช่ มันจะนุ่มแบบ
อืมอุ้ยนุ่มจริง
อืมยิ่งใส่ยิ่งนิ่มด้วยนะคะ
นุ่มนุ่ม
นิ่มด้วย
หนังมันจะยืดหยุ่นใช่
มันทำให้เดินสบาย
ลองได้ค่ะ
ใช่
ผมอยากจะลองมากแต่ว่ามันจะกลัวมันจะบานนะสิครับพี่ครับ โอ้ถ้าสมมติจำกัดความเลย Sweet Palette โดดเด่นอย่างไร
อย่างข้อแรกอะรองเท้าของเราเนี่ยมีมากกว่าร้อยเฉดสีค่ะ ข้อที่สองก็คือแน่นอนของร้านเราอะค่ะ เน้นที่ทรงสวยใส่แล้วเท้าเรียวค่ะ
อืม
แล้วเรียวไม่พอยังใส่สบายด้วยค่ะ
ครับ ใส่ใส่อันนี้เอาแค่นิ้ว่สัมผัสผมก็รู้สึกได้ว่ามันมันนุ่มนิ่มดีจัง
ใช สำคัญเลย สำคัญเลย ข้อที่สามก็คือจะมีไซส์ให้เลือกทั้งหมดเก้าไซส์ใช
ก็คือค่รอบคลุมสำหรับสาวเท้าเล็กจนไปถึงเท้าใหญ่
จุดเด่นของเราอีกอย่างหนึ่งคือเราจะออกแบบทรงรองเท้าให้เข้ากับสรีระสาวเอเชียค่ะเพราะว่าเท้าสาวเอเชียกับเท้าของสาวยุโรปเนี่ยจะไม่เหมือนกันยุโรปจะค่อนข้างยาวแล้วก็หน้าเท้าแคบ
อืม ครับ อืม อืม อ๋อ อ๋อยาวแล้ว
แต่เอเชียจะแบบเท้าเล็กแต่ว่าจะมีหน้าเท้าหน่อย
ผมอยากรู้จังเลยคู่ไหนขายดีที่สุดในร้าน
คู่ถ้าขายดีที่สุดอยากแนะนำเป็นรุ่นส้นสูงจะเป็นรุ่นที่ทำให้เราเป็นที่รู้จัก
ครับ ผมสามารถดีดนิ้วแล้วเสกมาได้เลยพี่เชื่อไหม
อ๋อนี่เชิญเลยค่ะ
นี่ไง โอ้ยนี่เห็นไหม มันคือมายากลมันเป็นความสามารถของผม
ค่ะ
รุ่นนี้มีชื่อรุ่นไหมพี่
รุ่นนี้ชื่อรุ่นเกรซค่ะ
เกรซ
ใช่จุดเด่นของเขาเนี่ยคือจะมีมากกว่าสามสิบห้าเฉดสีความสูงให้เลือกถึงสามความสูง
สีเยอะไม่พอมีความสูงสองความสูง อันนี้ถือว่าสูงมากสูงสามความสูงสามระดับอันนี้สูงสุด
สาม ใช่
อันนี้
แล้วก็ลงมาเรื่อยๆแล้วมันมีใครไหมข้างขวาสูงหน่อยข้างซ้ายเล็กลงหน่อยมีไหมฮะ
ใช่ เอ่อไม่มีค่ะ
ไม่มีน่าจะเป็นความประหลาดของผมเอง
ใช่
เกิดเป็นผู้หญิงก็หนีไม่พ้นเรื่องสวยๆ งามๆ ซึ่งนอกจากเสื้อผ้าแล้ว รองเท้าก็เป็นอ c เซสซอรี่หนึ่งที่กินพื้นที่ในห้องแต่งตัวไม่น้อย แต่ปัญหาคือเราอาจจะหารองเท้าที่ตอบโจทย์ได้ไม่ทั้งหมด บางคู่ใส่แล้วสวยดูดี แต่สวมใส่ไม่สบาย แต่บางคู่ใส่สบาย แต่ไม่สวยถูกใจ แต่ Sweet Palette สามารถแก้ปัญหาในจุดนี้ให้กับผู้หญิงได้
เท่าที่ผมเห็นนี่ก็คือเจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวตัวเกรส
signature ของที่ร้านเลย
signature ของร้านนะครับ ผมเหลือบไปเห็นอันนี้ก็น่าจะเป็นเกรสเหมือนกันแต่อีกดีไซน์หนึ่งแตกต่างออกไปอะฮะ
ใช่ ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
คือมีมีความเกรสเป็นหลักเนี่ยแหละแล้วก็แตกยอดดีไซน์ต่างๆ
ใช่
ให้มันเก๋ออกไปนะฮะทีนี้การทำธุรกิจรองเท้าเนี่ยมันมันยากไหมพี่
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งคือรสนิยมคนเรามันไม่เหมือนกัน บางคนชอบแบบนู้นแบบนี้พี่ต้องไป research ข้อมูลมาไหมว่าทำยังไงให้มันตอบสนองคนทั้งหมด
ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะ
อืม
อย่างรองเท้าหนึ่งแบบเนี่ยเราใช้เวลาทำแก้ไขแบบเนี่ยประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณหกเดือน
อืม
เราก็เริ่มจากการที่เราเลือกแบบกันก่อนสองคนช่วยกันพอเลือกเสร็จแล้วก็ขึ้นตัวอย่าง
ครับ อืม
มาหนึ่งหนึ่งหนึ่งข้าง
อืม
พอเราเห็นว่าเออรูปทรงมันได้แล้วคราวนี้เราก็จะให้ทางโรงงานอะทำแบบเนี้ยแต่เป็นหนังที่แตกต่างกันอาจจะสัก
อืม
สามสี่ หนังอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็จะเอามาใส่เทสกันสองคนประมาณ
ครับ
สองสาม อาทิตย์
อืม
แล้วเราก็จะมาดูว่าต้องแก้ตรงจุดไหนเพราะว่าเราเป็นคน
อืม
test เองเราจะรู้อะไรเงี้ย
อืม เป็นคนชอบใส่รองเท้าอยู่แล้วอืม
ใช่เราก็ test ตรงนี้ไม่ดีเราปรับนิดนึงตรงนี้หน้าแคบไปเราปรับขึ้นมาอีกหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
หลังจากที่ test กันนะประมาณหกเดือนเนี่ยคิดว่าสำเร็จแล้วเนี่ย ผู้หญิงน่าจะต้องชอบเพราะเราแบบเทสกันจริงจังมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมก็คือ test ก่อนค่อยปล่อยออกสู่ตลาดออกมา
ใช่ ค่ะ
นะฮะโอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะครับตั้งแต่วันแรกนะครับที่เริ่มขายจนถึงวันนี้เนี่ยมันมีช่วงเวลาที่ไม่ smooth ไหมมีช่วงเวลาที่ไม่ราบรื่นไหมพี่
เอ่ออาจจะอยู่ที่การผลิต
อืม
คือบางทีเกี่ยวกับช่าง
ครับ
เกี่ยวกับเหมือนเราอยากได้แบบเนี้ยคือเราเป็นคนเยอะเรื่องรองเท้ามากเลยอะแต่ช่างบอกว่าใช่
อืมอืมอืม อืมใส่ใจใช้คำว่าใส่ใจนะอืม
ใช่เยอะมากคือแบบเอ้ยนิดนึงก็ไม่ได้อะไรเงี้ยคือช่างเขาจะไม่เข้าใจเรา
ครับ อืม
ก็จะเป็นการสื่อสารกับช่างอะไรเงี้ยค่ะส่วนมาก
อืมอ๋ออันนี้ผมเข้าใจเพราะว่าเราใส่รายละเอียดเยอะ
ใช
เราเน้นแบบว่าเน้น
่
detail ซึ่งช่างก็โอ้เรื่องเยอะใช่ไหมล่ะเอออันนี้ผมเข้าใจนะฮะ
ใช่ สวยแล้วสวยแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม
ช่องทางการจัดจำหน่าย
อืม
นะครับ Sweet Palette มีช่องทางอะไรบ้างครับ
ตอนนี้จะมี สาม ช่องทางก็คือช่องทางแรกก็คือจะเป็นโชว์รูมก็คือที่นี่เลยจะมีโชว์ทุกรุ่นทุกสีทุกแบบอะไรเงี้ยค่ะส่วนช่องทางที่สองตอนนี้ก็จะมีเป็นออนไลน์ก็คือจะมีทาง
อืม ครับ อืม อืม
ไลน์ เฟซบุ๊ค แล้วก็ ไอ จี ค่ะ
อืม
ส่วนช่องทางที่สามอย่างก็คือเราจะเปิด
ครับ
Pop up Store มากขึ้นก็จะเป็นทั้งที่ออฟฟิศต่างๆแล้วก็ห้างสรรพสินค้าด้วยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
รองเท้าและกระเป๋าเป็นอ c เซสซอรี่ที่ขาดไม่ได้สำหรับผู้หญิง เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความมั่นใจเมื่อต้องออกไปนอกบ้าน จึงไม่แปลกที่เราจะเห็นสินค้าประเภทนี้วางขายอยู่มากมายหลายแบรนด์ แต่ก็ใช่ว่าทุกแบรนด์จะประสบความสำเร็จในแง่ของยอดขายเสมอไป Sweet Palace เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้หญิงที่ต้องการทั้งความสวยงามและความนุ่มสบายครับ
สุดท้ายนี้ครับพี่นัทพี่ปุ๊กครับผมอยากทราบว่าหัวใจสำคัญที่ทำให้ Sweet Palette นะครับอยู่คู่กับเท้าสาวไทยมายาวนานแบบนี้หัวใจสำคัญคืออะไรครับ
ก็คือเราชอบในตัวสินค้าของเราเรารักเราคลั่งไคล้ในมันในในตัวสินค้าของเราอะค่ะแล้วเราก็เอาเปลี่ยนจากความคลั่งไคล้เราเนี่ยมาทำเป็นธุรกิจ
อืม อืม อืม
พอเราได้ทำแล้วอะมันจะรู้สึกว่าไม่เบื่อ
อืม
ทำได้สนุก
อืม
แล้วก็แบบจริงจังกับมันได้อย่างเงี้ย
ครับ
อย่างของปุ๊กเองก็คือถ้าเราชอบในสิ่งที่ เราอยากจะทำแล้วปุ๊บอะค่ะคือเราต้องเริ่มทำทันทีค่ะไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยรอไปเมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่จะทำ
อืม อืม อืม
เริ่มทำปุ๊บเราก็จะทำได้ต่อไปเรื่อยๆจนสำเร็จค่ะก็คือ
อืมอืม
ต้องเริ่มนับหนึ่ง
อืม
จนถึงสิบเลยค่ะ
อืมก็คือรักมันแล้วกล้าที่จะเริ่มต้น
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับ ขออนุญาตอุดหนุนสักสองสามคู่ได้ไหมครับเนี่ยเอาไปฝากคุณแม่ที่บ้าน
ได้ค่ะ แม
ได้เล่ย
เออผู้ชายใส่ได้ไหม
ได้ผู้ชายใส่ได้
จะใส่เข้าไปอวดคุณปัญญาที่ Workpoint
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับ ดีไม่ดีฝากเอาไปฝากคุณปัญญาด้วยก็ได้
ได้ค่ะ
เผื่อเขาจะใช้ถ่ายเป็นสาฟ้าแลบ
ให้ลูกสาว
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับรองเท้า Sweet Palette นะครับหลังจากที่ได้สนทนากับพี่ๆเจ้าของร้านทั้งสองท่านนะครับผมบอกเลยว่ามีมากกว่าความสวยงามมีมากกว่าความใส่สบายนะครับเพราะว่าพี่สองคนเนี่ยใส่ความรักในรองเท้าไปด้วยนะครับจนรู้สึกว่าน่าจะทำให้ผู้ชายสักนิดหนึ่งผมอยากจะใส่บ้างจังเลย ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับมาลองด้วยตัวคุณเองครับไม่ให้ไม่ได้จริงๆยกให้เป็น ธุรกิจเด็ดประเทศไทยครับ พวกเราก็ได้รู้จักกับรองเท้านะครับที่ครองใจผู้หญิงมายาวนานกันไปแล้วนะครับร่วมสนับสนุนความสำเร็จโดยเขาช่องรสแท้กาแฟไทยครับ
วันนี้ร้านเด็ดประเทศไทยของเราขอเปลี่ยนบรรยากาศพาคุณผู้ชมออกไปทานอาหารท่ามกลางธรรมชาติกันบ้างไม่ไกลไม่ไกลจังหวัดนครปฐมนี่เองครับร้านที่เราจะพาไปในวันนี้แวดล้อมไปด้วยบึงบัวที่กว้างใหญ่ไปแล้วนอกจากจะได้ทานอาหารที่อร่อยแล้วยังได้เที่ยวอีกต่างหากถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
มารีวิวอาหารอร่อยๆกันนะครับวันนี้ครับอุ่นมาไกลถึงจังหวัดนครปฐมนะฮะมาอยู่ตรงหน้าร้านที่ชื่อว่าหมีมีหมี ชื่อก็คล้องจองกันแล้วนะครับข้างในบอกเลยว่ามีของอร่อยมากมายจะเป็นอย่างไรนั้นชาวร้านเด็ดประเทศไทยตามอุ่นเข้ามาเลย
และที่นี่ก็คือร้านหมีมีหมีร้านอาหารที่เป็นส่วนหนึ่งในดูบัวสมาร์ทฟาร์มตัวอาคารโปร่งที่ล้อมรอบไปด้วยกระจกใสที่โชว์โลโก้หมีดำที่ด้านหน้าร้านเป็นจุดที่หลายคนต้องมาถ่ายรูปเช็คอินกันก่อนแล้วครับอาหารที่นี่จะเน้นอาหารไทยพื้นบ้านแต่ทางร้านจะมีการเอามาปรับแต่งให้น่าทานยิ่งขึ้น
ตอนนี้นะครับอุ่นก็อยู่กับเจ้าของร้านอาหารหมีมีหมีนะครับสวัสดีพี่แจ็คด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แจ็คโอ้โหเรียกว่าต้อนรับพวกเราชาวร้านเด็ดอย่างดีอาหารเต็มโต๊ะหมดเลยครับคุณผู้ชมครับแต่ก่อนทำความรู้จักอาหารกันคุยกับพี่แจ็คก่อนนะฮะพี่แจ็คครับ
ครับ
หมีมีหมีทำไมชื่อนี้ครับพี่
ตอนที่ผมตั้งชื่อร้านนะครับก็อยากจะได้ชื่อร้านที่มันสะกดแล้วเนี่ยให้เกิดความสับสนนิดนึง
ครับ อืม
เวลาเห็นชื่อร้านเขียนว่าหมีมีหมีเนี่ยนะมันต้องมีการอ่านทวนกันไปทวนกันมาตกลงมันอ่านว่าอะไรกันแน่
อืม จะได้มีกิมมิคให้คนจดจำ
ใช่ครับ
ที่แน่ๆแหละเรามีหมี่แล้วอะไรมีหมี่ดีเอาเป็นหมี่แล้วกัน
ครับผม หมีไม่มีครับมีแต่หมี่ครับ
อ๋อให้มันงงแบบนี้
ครับ ใช่ครับ
เอ้หมีหรือว่าหมี่
แต่ส่วนมากลูกค้าก็จะอ่านหมีมี่มี
หมีมี่มี
มีหมีมี่อะไรเงี้ย
เหมือนเพลงจีน
ใช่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 ครับ
ครับ อ๋อให้มันเกิดความสับสน
คล้องกันเข้าไปเฉยๆใช่ครับ
หมีมีหมี่อ่า เท่าที่ดูเนี่ยไม่ได้มีแค่หมี่แล้วล่ะ
ครับ
เป็นอาหารประเภทไหนบ้างครับพี่แจ็คครับ
เอ่อผมยกตัวอย่างนะครับเราจะเป็นอาหารแบบท้องถิ่นกันจริงๆนะฮะอย่างเช่น
อืม
ข้าวยำแหนมคุกเนี่ยนะครับมันจะเป็นอาหารแบบพื้นบ้าน
อือฮึ
local เลยนะฮะแต่ว่าเรามาฟิวชั่น
ครับ อืม
ขึ้นขึ้นมาในรีสอร์ทนะฮะยำใบมันไต้หวันอันนี้ก็เชื่อว่าคงจะหาทานยากนะครับนะฮะหมี่กะทิ
ครับ อืม ครับ อืม
กินเข้ากับเซตหมูทงคัตสึอันนี้ก็กลมกลมกล่อม
อืม อืม
ก็จะเป็นเมนูที่ไม่ค่อยจะรู้จักเท่าไหร่
ครับ อืม
น้ำพริกกะปิปลาทูกับ
ครับ
ไข่ชะอมบอล
อืม
ครับก็น่ารักสุดท้ายก็ข้าวจี่ครับ
อ๋อ
ก็จะมีรสชาติแบบหมีมีหมี่ครับ
เดี๋ยววันนี้พี่อุ่นกับพี่แจ็คเดี๋ยวทานด้วยกันตรงนี้เลยนะจะได้รู้ว่าอร่อยขนาดไหนอร่อยเราจะบอกรสชาติตามความจริงนะพี่แจ็คนะชิมอาหารกันคุณผู้ชมลุย
ได้ครับ
ใครจะคิดว่าท่ามกลางธรรมชาติอันร่มรื่นและถูกล้อมรอบด้วยบึงบัวกว้างใหญ่จะมีร้านอาหารไทยพื้นบ้านแบบฟิวชั่นอยู่ด้วยมาที่นี่ทีเดียวเนี่ยได้ครบทุกอย่างทั้งได้เที่ยวได้อิ่มอร่อยกับอาหารที่ถูกปากจบในที่เดียวจริงๆครับ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับได้เวลาชิมอาหารกันแล้วนะครับเชื่อว่าวางอยู่ตรงหน้าแบบนี้คุณผู้ชมก็หิวแล้วเช้าๆแบบนี้ผมก็หิวพี่แจ็คก็หิวลุยกันเลยพี่แจ็คเริ่มจากอะไรดีครับพี่
ครับ ครับผม เริ่มจากนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
signature
มีกะทิกับหมูทงคัตสึ
มีกะทิหมูทงคัตสึเมนูฟิวชั่นที่อร่อยไม่ซ้ำแบบใครเป็นหมี่กะทิที่เอามาทานคู่กับหมูทงคัตสึจัดมาเป็นเซตคู่กับหมูทงคัตสึหมูชุบแป้งทอดสไตล์ญี่ปุ่นแต่เมื่อทานคู่กันแล้วมันลงตัวเหลือเกินครับคุณผู้ชม
รสชาติเขาก็จะเป็นออกจะหวานนะครับคล้ายๆขนมจีนน้ำพริกมีหมูสับมีกะทินะครับมันออกจะมีความมัน
อืม ลองดูคุณผู้ชมผมคลุกเคล้าพวกเต้าเจี้ยวใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็หมูสับเนี่ยนะลงไปในเส้นเรียบร้อยแล้ว
โทษนะครับเดี๋ยวพี่ราดน้ำอีกนิดนึง
ได้เลยพี่แจ็คลุยครับ นี่จะได้สอุ้ยหอมมาก
หอมไหมฮะ
กลิ่นหอมมันน่ะเส้นหมี่พร้อมเคลือบไปด้วยหมูสับและเต้าเจี้ยว
ครับ
อือหือ อืม อืม
กลมกล่อมไหมฮะ
อร่อยมาก
มันกะทิความมันความ
อืม
นัวมันจะอยู่ในปาก
โอ้ยอร่อยเลยคือ
ครับผม
หนึ่งเลยนะคุณผู้ชมมันหอมมาก
ฮะ
แล้วมันเข้าไปเนี่ยมันได้ลิ้มรสชาติของเจ้าตัวหมูสับที่ที่ยิบย่อยอยู่ในตัวเส้นอ่ะ
มี texture
ใช่แล้วมีความหอมของเต้าเจี้ยวผมชอบสุดคือเจ้าตัวน้ำที่พี่ราดเพิ่มให้เนี่ย
เชื่อว่าคงจะหาทานที่อื่นไม่ไม่มีนะฮะ
ใช่ มันมีทั้งความแบบว่าเผ็ดเบาๆแล้วหวานแล้วก็กลมกล่อมอ่ะพูดง่ายๆนะ
อืม ผ่านนะครับเมนูนี้
โอ๊ยเกินผ่าน
โอเคครับ
เต็มสิบผมให้สิบแปด
สิบแปดเหรอครับ
สิบแปดเลยอันนี้อร่อยอยากจะไม่ไปที่อื่นแล้วด้วยแต่ไม่ได้มันมีเยอะเราต้องไปกันต่อนะครับ
ครับ อ่าต่อไปเนี่ย
อะไรเนี่ย
อันนี้คือชะอมบอลฮะจะเป็นเซตคู่กับข้าวผัดน้ำพริกกะปิ
มาถึงอีกเมนูเด็ดของที่นี่กับข้าวผัดน้ำพริกกะปิชะอมบอนเคียงคู่มากับปลาทูทอดไข่เจียวหั่นฝอยไข่เค็มและผักสดจัดชุดมาพร้อมกับน้ำพริกกะปิและชะอมบอนซึ่งโดยทั่วไปเราจะเห็นชะอมไข่เป็นแพแต่ที่นี่เขาเปลี่ยนมาปั้นเป็นลูกกลมๆพอดีคำมาน่าทานทีเดียวละครับ
ชะอมบอลคุณผู้ชมก็เคยเห็นเหมือนผมมันเป็นสี่เหลี่ยมมันเป็นสี่เหลี่ยมแบะๆไม่ใช่เหรอพี่อันนี้เป็นบอลเหรอ
มันมันก็มันจริงๆมันก็คืออย่างที่ว่าเราเราฟิวชั่นเขาอะนะครับเพราะจากการที่ทำให้มันเป็นบอลขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ อืม
มวลของชะอมเนี่ยมันจะเยอะขึ้น
อ๋อถ้าเป็นแบะๆมันก็จะได้บางๆ
มันก็ชะอมน้อยใช่ครับ
อันนี้กลมจะแน่นขึ้น
ใช่ครับ
ทานพร้อมกับอันนี้เรียกว่าข้าวคลุกกะปิ
ใช่ครับ
กินด้วยกันพี่แจ็ค
เอาเลยครับ
แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคพี่แจ็คนี่ครับทานด้วยกันพี่ไม่ต้องเกรงใจเอาเลย
ทานกับน้ำพริกกะปิใช่ไหมครับ
ครับพี่ครับผม
เอาเลยครับน้อง
หยอกเอิญหยอกเอิญแหมคนเราใครจะไปแรงน้ำใจแบบนั้นเออ
พี่ไม่ แหม อ๋อขอบคุณแหมนึกว่าจะไม่ให้พริกซะแล้ว แตงกวามันต้องกินกับพริกครับ
<laughs> หยอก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 เอาไปจริงๆพี่ขออนุญาตเรียบเรียงให้มันครบทุกอย่างคำนี้ครับยอดเยี่ยมครับคุณผู้ชม อืม
กลมกล่อม
อืม ข้าวคลุกกะปิดีมากมันเหมือนกับรสชาติได้ได้กับได้รับการปรุงรสมาแล้ว
อืม ครับผม
แล้วชะอมเนี่ยเป็นพระเอกเลยทานนี่คือทั้งคำเลยกินเป็นลูกชิ้นแบบนี้เลยเหรอพี่
ได้ครับ
ลงเลยนะ
ใช่ครับ
ไปเลยนะพี่
เอาเลยครับ
ไปกันคุณผู้ชม
เชีย
อือหือ อืม
ดีไหมฮะน้ำพริกกะปิมวลของชะอมเขาจะแน่น
ดี ครับครับ เนื้อแน่นมากแล้วสิ่งที่เป็นพระเอกเลยคือตัวนี้
อืม
ปรุงเองเหรอพี่
ใช่ครับใช่ครับ
มันมีความที่เป็นแบบลงตัวกลมกล่อมมากไม่ได้เผ็ดจี๊ดเกินไปไม่มีกลิ่นคาวเลย
มันจะออกแบบน้ำพริกกะปิชาววัง
เออ
ครับผม
เด็กก็กินได้อันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อ่าใบมันไต้หวันครับ
เมนูแปลกๆเป็นของทานที่อร่อยมากกับยำใบมันไต้หวันเมนูนี้ทางร้านเขานำใบมันไปชุบแป้งแล้วเอาไปทอดกรอบราดด้วยน้ำยำสูตรเฉพาะของทางร้านเพิ่มความกลมกล่อมด้วยน้ำมะขามต้องบอกว่าน้ำยำเนี่ยน่ากินมากๆเครื่องเยอะคล้ายๆน้ำส้มตำนั่นแหละครับ
อืม อืม
เป็นไงครับละเอียดนะฮะ
ละเอียดกรอบมาก
ไม่มีความเป็นอะไรเนี่ยไม่มีความเหม็นเขียวไม่มีใยไม่มีกาก
ไม่เลย คือเหมือนกับ
แทบจะละลายในปากเลย
ใช่กรอบอร่อยแล้วก็หอมเป็นใบมันทอดแล้วก็ราดด้วยน้ำส้มตำ
อืม
หูกรอบเสียงดังถึงหูเลยอ่ะนี่ก็คือน้ำมันคล้ายๆเหมือนน้ำส้มตำนั่นแหละที่อยู่ในส้มตำนะนี่เลยทานได้เลยนะ
อย่างนั้นแหละครับ ครับ
ผมขออนุญาตทานคำเดียวเลยนะพี่นะ
เอาเลยครับ
อันนี้สุดเลย ถูกปากผมมากดีไม่ดีกับข้าวเหนียวได้เลย
ลงตัว
ใช่
กลมกล่อมเลยนะฮะ
เออหมูอร่อยเลยคุณผู้ชม หืมอันนี้อะไร ไส้กรอกเหรอ
ข้าวจี่ครับ
ข้าวจี่
ของเราเนี่ยเรามาทำแบบหมีมีหมี่ก็คือเป็นข้าวปรุงรส
อืม
คลุกเคล้าด้วยไข่มันจะมีรสชาติในตัว
สารภาพตามตรงว่าตอนถือนี่กลิ่นหอมเตะจมูกเลย
มีไข่มีเนยมีเครื่องปรุงซอสเซิร์สอะไรหมักอยู่ในข้าวนะครับแล้วเอาไปย่าง
ขออนุญาตทานเลย
เอาเลยครับ
อือหือ แน่นมาก Amazing ดี
Amazing ไหมฮะอันนี้
อืมหอมเนย แล้วเนื้อแน่นมากคุณผู้ชมดูสินะ
ผมกินทุกวันผมยังชอบเลย
ใช่ผมว่ากินแทนข้าวได้เลยนะ
อืม
อร่อยจริง
ครับ มีรสชาติ
ๆมันอร่อยจนต้องตบโต๊ะเลยครับคุณผู้ชมครับ
อืม
โอ้แล้วโต๊ะเกือบแตกครับเมื่อกี้นะฮะตบแรงมากเพราะว่าอร่อยจริงๆทุกอย่างครับคุณผู้ชมครับผมบอกเลยว่ามันมีความอร่อยที่เป็นเอกลักษณ์ยอดเยี่ยมมากครับคุณผู้ชมแวะมาได้นะครับถ้าหาไม่เจอก็ไปดูใน เฟซบุ๊ค แฟนเพจร้านเด็ดประเทศไทยนะครับผมจิ้มแล้วไม่ให้ไม่ได้จริงๆยกให้เป็น ร้านเด็ดประเทศไทยครับ สุดยอดเลยอร่อยทุกอย่าง ตบโต๊ะแรงเลยเห็นไหมคุณผู้ชม
ร้านหมีมีหมี่ตั้งอยู่ในดูบัวสมาร์ทฟาร์มอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
อะไรนะครับพี่แจ็ค
ครับ
อ๋อพี่แจ็คสื่อสารกับผมผ่านโทรจิตนะครับเป็นเสียงสวรรค์มาอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับพี่แจ็คบอกว่าลูกค้านะครับร้านเด็ดประเทศไทยเพียงแค่แจ้งว่าดูร้านเด็ดมารับไปเลยครับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามสิบวันหลังจากนี้เลย
ครับ
on air วันไหนนับไปเลยสามสิบวันเดินมาลด สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ร้านปิดทุกวันจันทร์เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงถึง ห้าโมงเย็น ที่จอดรถสะดวกสบายกว่า สองร้อยห้าสิบ คัน ในดูบัวสมาร์ทฟาร์ม ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ครับ
แคมเปญชื่อว่าแชร์แท็กแชร์ความสำเร็จรับโชคกับเขาช่อง หกสิบ ปีครับ เขาช่องเขาแจกทองมูลค่ารวมกว่า หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับ ง่ายๆครับ เพียงบอกเล่าเรื่องราวการเดินทางสู่ความสำเร็จของคุณกับกาแฟเขาช่องในรูปแบบของตัวเองนะครับ กติกาเพิ่มเติมนะครับ ไปชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เขาช่อง ดอท คอม ครับ ส่งกันมาเยอะๆนะครับ
ปกติทานเผ็ดไหมฮะถ้าทานเผ็ดก็หยิบ
ได้หมดเลยผมทานอ่ะผมจะไม่ชอบปรุงเพราะว่า
ครับ
ของอร่อยไม่ต้องปรุง อร่อยอยู่แล้ว
อืม ได้เลยครับ
ลุยนะคุณผู้ชม
จะทานคู่กับผักกันนะครับ
อ๋อได้ฮะ
ครับผม
ผมเป็นคนชอบทานผักอยู่แล้ว เดี๋ยวทานเจ้า อันนี้เรียกว่าอะไรครับพี่
เออผักกาดขาวครับ